โธ่ มาแล้วมาแล้วสามเสือมาแล้ว โอ้ มาใส่ คือมาหอดตะกอนหมูโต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 มีแผนที่ซุ่มเนี่ย ป้าดเอฟซีตามหาตึมตึมอยู่ ป้าดกางเกงไหม อะไรโดนมาดิดูมาดิดู เป็นแดงเกงป้าดมวยไทยใครเอาให้เนี่ย
ไปต่อยมวยครับ
เอฟซี เอาให้โอ้ยถ้าหนังมวยไหมเอาเอาการไม่ดูบ้างนี่การไม่ดู
โอ้ ใจอุ่น
นี่ป้า นี่ เอ้ยเอ้ยจาก
กูจักก่อน
เออเออจากเตียนนี่มันต้องกอดหรือเปล่า กอดล็อกคอตีเขาแล้วก็ <laughs> นวลเนี่ย เออไปแห้งอ่ะเอานี่ล่ะเออ
มวยของมีเชิงเชิงดุดอย่างเดียวเลยมวย
เชิงดูดมวยดูดอย่างเดียว เอานี่ใส่พี่สิงห์มาใส่อีกแล้วมวยดูดใส่สองข้อนี่บอกเลยว่าเจออนติดคิงนิ่งอ่ะยี่สิบกว่าปีอ่ะว่าไปใช้เลยหนุก
ออกจากบ้านแล้ว